เราสามารถอัปเดต Firmware กับตัวเครื่อง DDJ ง่ายมาก ง่ายมาก อัปเดตแบบนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาทำมาง่ายมากๆแล้วนะฮะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่Sunday Live นะครับ DJ Lab อย่างเป็นทางการนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูนะฮะ ใครที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับ DJ นะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับผมสืบเนื่องจากเมื่อคราวที่แล้วนะครับวันอาทิตย์ก่อนที่ ทำ Sunday Live ไปเราก็มีการพูดถึงเรื่องของการอัพ Firmware กันนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา สอนนะครับวิธีการอัพ Firmware ด้วยตัวเองซึ่งมันง่ายมากครับ หลายๆ คนเนี่ยคิดว่าการอัพ Firmware เป็นอะไรที่ยุ่งยาก ซึ่งใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากๆแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะมา สอนนะครับว่าเราจะอัพ Firmware เนี่ยได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะสอนทั้งหมด 2 แบบก็คือเป็นการอัพ Firmware ของเครื่อง Pioneer ที่เป็นประเภทพวกDDJ หรือว่าประเภทพวก controller นั่นเอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นประเภทพวกall in one นะครับผมซึ่งไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับผมในการอัปเดต Firmware มันก็จะอัพ Firmware กันอีกแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขอ ทวนกันอีกสักนิดนึงนะฮะ อัปเดต Firmware ในที่นี้เนี่ย ในแบบที่ผมกำลังจะสอนเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะกับเครื่องของ Pioneer DJ เท่านั้นนะครับผมซึ่งสำหรับเครื่องแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดต Firmware ที่ต่างกันนะครับวิธีการอัปเดต Firmware ที่ต่างกัน แต่ในที่นี้เดี๋ยวผมขอพูดเป็นของ Pioneer DJ อย่างเดียวก่อนละกัน เพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยก็จำหน่ายตัว Pioneer DJ เป็นหลักนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดต Firmware นะครับเจ้าตัว DDJ 800 นะครับซึ่งตัว 800 เนี่ย ที่ร้านยังเป็น Firmware เก่าอยู่ แล้วมันมีออก Firmware มาใหม่เมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วสักแป๊บเดียวนี่เองนะครับไม่กี่วันนี่เองนะฮะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็น DDJ ตระกูลใหม่ๆเนี่ยหรือว่าเครื่องรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยการอัปเดต Firmware มันจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะฮะมันก็จะทำคล้ายๆกันหมดซึ่งง่ายมากบอกเลยว่าง่ายมากนะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัว คอมพิวเตอร์กันก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะเราก็สลับหน้าจอมาอยู่ที่หน้าของคอมพิวเตอร์นะครับที่เราจะใช้ในการอัปเดต Firmware นะครับซึ่งคอมพิวเตอร์ที่คุณจะใช้ในการอัปเดต Firmware เนี่ยต้องเป็นคอมพิวเตอร์ตัวเดียวกับที่คุณจะต้องต่อเครื่อง อุปกรณ์ controller ของคุณเนี่ยเข้ากับคอมพิวเตอร์ตัวนั้นด้วยนะครับผมก่อนอื่นครับให้เราเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของคุณนะครับผมใครใช้อะไรก็เข้าไปที่อันนั้นนะฮะจะ Safari จะ Chrome จะอะไรก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ผมเข้าไปที่ Chrome นะฮะจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่เว็บ Pioneer DJ เลยครับ พิมพ์เลยครับ pioneerdj.com นะครับ แบบนี้นะครับ pioneerdj.com นะครับผมผมเข้าไปที่เว็บ Pioneer เลยฮะ พอเข้ามาที่เว็บปุ๊บเนี่ย เราก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราเอาเมาส์เรานะฮะ จิ้มชี้ไปที่ Support ครับ จากนั้นมันจะมีแถบเลื่อนลงมานะฮะ ให้เรามาดูทางซ้ายนะครับ ที่เขียนว่า Software and Firmware Update ครับผม ตัวนี้เนี่ยเข้าไปเลยนะฮะ เข้าไปได้เลย ปุ๊บ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็มี 2 วิธีครับ คุณจะ search หาตัว ชื่อรุ่นอุปกรณ์ของคุณก็ได้เนี่ยผม search เลย DDJ 800ปุ๊บ มันก็ขึ้นชื่อรุ่นมาให้นะครับ เป็น DDJ 800 สีดำนะฮะ หรือถ้าใครขี้เกียจพิมพ์นะครับ คุณก็สามารถเลื่อนหาตัวชื่อรุ่นของคุณได้นะครับ จากเนี่ยตรง list ที่เขามีมาให้เลย ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะ มีบอกด้วยนะครับว่ามีการอัปเดตเนี่ยเมื่อไหร่นะครับ อยู่ตรงด้านขวาตรงนี้นะครับผมเขาก็จะบอกว่าตัวนี้มีการอัปเดตเมื่อวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองลงมาดูนี่ผมเจอแล้ว DDJ 800 นะครับผม มีอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2021 ก็คือเมื่อปลายเดือนที่แล้วนี่เอง ใกล้ๆนี่เองนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุด เราก็กดเข้าไปที่ชื่อรุ่นได้เลยครับผม ปึ๊บ พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะมีให้เลือกนะฮะว่าจะเป็น Firmware Update หรือว่าจะเป็น Driver นะครับผม ในที่นี้เนี่ยตัว Driver มันไม่ได้อัปเดตอะไร เพราะว่าตัว Driver นะฮะมีการอัปเดตตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2021 นะฮะก็คือหลายเดือนมาแล้วนะ เราอัปเดตไปแล้วเรียบร้อย แต่ตัวที่เรายังไม่ได้อัปเดตเนี่ยคือตัวนี้ฮะ Firmware Update นะครับ วันที่ 27 มีนานะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่ Firmware Update กันอ่ะผมกดเข้าไปก่อนเลยที่ Firmware Update ครับปุ๊บพอกดเข้ามามันก็จะเด้งลงมาตรงแถบที่สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นให้ดาวน์โหลดนะครับผมเนี่ย มันก็จะมีเฟิร์มแวร์ของ Mac นะครับผมอันนี้ของ Mac ต้องดูดีๆนะครับ มันจะมีของ MacBook นะครับกับ ของ Windows นะครับ ซึ่งคอมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ที่คุณดูอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของ Windows นั่นเอง ผมก็จะต้องดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวที่เอาไว้ลงเนี่ยของ Windows นะครับอ่ะผมกดดาวน์โหลดครับผมกดดาวน์โหลดลิงก์ปั๊บ มันก็ดาวน์โหลดไป แล้วคราวนี้เนี่ย สมมุติว่าถ้าใครอยากจะรู้ด้วยตัวเองว่าการอัพ Firmware เนี่ยทำยังไงนะครับ คุณสามารถกดลิงก์ตรงนี้ได้ครับ Firmware Update Guide นะครับ มันก็จะ มีวิธีการอัปเดต Firmware เนี่ยบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการบอกแบบภาษาอังกฤษนะ ก็คือเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษทั้งหมด ถ้าเกิดใครเนี่ยสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้คล่องเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจทำความเข้าใจเองได้ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดในการอ่านภาษาอังกฤษก็สามารถดูวิดีโอนี้ได้เลยครับผมอ่ะ เอาเป็นว่าผมดาวน์โหลดมาแล้วแล้วกัน เดี๋ยวขอสลับหน้านิดนึงนะฮะ คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะฮะก็คือ 1 ครับผม ต่อเครื่องเนี่ยเจ้าตัว controller เนี่ยกับคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ผมเสียบปลั๊กอะไรเปิดเครื่องแล้วเรียบร้อย ผมจะต่อ USB นะครับผมเข้ากับตัว controller ของผมก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมต่อ USB ตัว controller เข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้เปิดโปรแกรมนะครับ ผมไม่ได้เปิด rekordbox อะไรทั้งสิ้น Serato ไม่ได้เปิดเลย แค่ต่อเครื่องเข้าไปในคอมพิวเตอร์เฉยๆเลยนะครับผม คราวนี้เนี่ยหลังจากที่เราต่อเครื่องเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะ ให้เรานะครับเปิดเจ้าไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาก็คือ ตัวไฟล์ที่เอาไว้สำหรับการ install ตัว Firmware นั่นเองนะครับผม เปิดนะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip มานะครับ เราต้องแตก zip มันก่อนนะครับอ่ะหลังจากแตก zip แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะได้เป็นไฟล์ชื่อประมาณนี้มานะครับ มันก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ DDJ 800 นะครับ แล้วก็มีชื่อ เวอร์ชั่นของ Firmware อยู่นะครับ ก็คือ V ก็คือเวอร์ชันนั่นเอง แล้วก็เป็น 102 นะครับ หรือว่าเวอร์ชัน1.02 นั่นเองนะฮะ เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ พอเราดับเบิลคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกภาษาก่อนนะฮะ ซึ่งจริงๆภาษาอะไรก็ได้ครับ เพราะว่ามันกดแค่โอเคอย่างเดียวเท่านั้นเอง ผมกดโอเคไป หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีการเตือนนะครับผม โชว์ให้เราดูว่า Firmware ของเราที่เราใช้อยู่นะเครื่องนี้เป็นรุ่นเป็น Firmware เวอร์ชันอะไร ซึ่งตัวเครื่อง DDJ 800 ที่ร้านตอนนี้เป็นเวอร์ชัน1.01 นะครับผม แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันที่เรากำลังจะอัปเดตไปเนี่ยเป็นเวอร์ชัน1.02 นั่นเองครับ เราก็ทำการกด Start เลยครับผมปั๊บ หลังจากกด Start ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีไฟกระพริบนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่รู้เห็นไหมเนี่ยฮะมันจะมีไฟกระพริบเล็ก ๆ อยู่นะฮะซึ่งไฟกระพริบนี้เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณของการอัปเดตนะครับผม ระหว่างที่เราอัปเดต Firmware อยู่ อันนี้เป็นข้อระวังมากๆเลยนะครับ ห้ามปิดเครื่องกลางคันเด็ดขาดนะครับผมหรือว่าห้ามต่อเปิดโปรแกรมอะไรพวกนี้ห้ามไปยุ่งกับมันเลย ปล่อยให้มันอัปเดต Firmware จนกว่าจะเสร็จนะครับผม ตอนนี้มันก็อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วฮะ อัปเดต Firmware เนี่ยช้าเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับ Firmware นั้นๆด้วยว่าเวอร์ชันนั้นเนี่ยมันมีขนาดใหญ่แค่ไหน หรือว่ามีอะไรอัปเดตมากไหมนะฮะ อ้าว อัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะเขียนว่า the update of your version of the DDJ 800 นะฮะ firmware is now complete พอ complete แล้วเนี่ย เรากดโอเคไปเลยนะฮะ พอกดโอเคปุ๊บ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ เราสามารถอัปเดต Firmware กับตัวเครื่อง DDJ 800 ได้แล้วนะฮะง่ายมาก ง่ายมากนะฮะเพียงแค่โหลดตัวไฟล์ของมันมา ต่อเครื่องเข้ากับคอมพิวเตอร์ดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กดโอเคโอเค next next แค่นั้นเอง มันก็จะสามารถอัปเดต Firmware ตัว controller ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 800 1000 1000 SRT อะไรพวกนี้คืออัปเดตแบบนี้หมดเลยนะครับณตอนนี้นะอัปเดตแบบนี้หมดเลย สามารถอัปเดตได้ด้วยตัวเองนะครับอ่ะ ส่วนแบบที่ 2 นะครับ ซึ่งจะเป็นการอัปเดตของพวก อะไรนะ standalone standalone ก็คือเราจะไม่ได้ต่อตัวคอมพิวเตอร์เข้ากับเครื่อง DJ ของเรานะครับ เรามาดูกันว่าเราจะต้องอัปเดตยังไงนะครับ คราวนี้นะครับ การที่เราจะอัปเดต Firmware ของเครื่อง standalone เนี่ย เราสามารถทำได้ตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอกลับเข้าไปที่หน้าตัวรุ่นเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับผม คราวนี้ standalone ของเราที่เราจะอัปเดตเนี่ย เราจะอัปเดตเป็นตัวไหนอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือ XDJ XZ นะครับผม ผมกดเข้าไปที่ XZ ปุ๊บครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ก็จะมีให้เลือกว่าเป็น driver หรือว่าเป็น firmware นะฮะ ผมจะกดเลือกไปที่อัปเดต Firmware นะครับ การอัปเดต Firmware ของ อ่ะ ปรับมานิดนึง การอัปเดต Firmware ของเครื่องประเภท Standalone นะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกว่าจะเป็น Mac หรือว่า Windows นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องต่อตัวเครื่องเนี่ยเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะอัปเดต Firmware นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ USB นะครับ หรือว่า Flash Drive ในการอัปเดตนะครับ โดยที่เราเอาตัวไฟล์อัปเดต Firmware เนี่ยใส่ลงไปใน USB นะครับ แล้วก็เอา USB เนี่ยไปเสียบอัปเดตกับเครื่องโดยตรงนะครับผม แต่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะเตรียม ตัวไฟล์ที่เราจะใช้อัปเดตเนี่ยยังไงนะฮะ โอเคครับ อ่ะ กลับเข้ามา โอเคครับ คราวนี้เรามาเจอ Firmware แล้ว เราก็ดาวน์โหลดมาเลยครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผม เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip เหมือนกันนะครับผม เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip นะครับ แบบนี้มานะฮะ นี่แบบนี้เลย เราก็จะได้เป็นไฟล์ zip แบบนี้มานะครับ ไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปใส่ใน USB เลยเนี่ย มันจะยังไม่สามารถอัปเดตได้นะครับ เราต้องแตกไฟล์ zip ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ที่เป็นตัวอัปเดตของมันจริงๆเนี่ยออกมานะครับ ไฟล์มันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ เป็นไฟล์แบบไฟล์เปล่าๆนะครับ นามสกุล UPD นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นของเครื่องนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟล์ที่เราเอาไปใส่ใน USB นะฮะใส่เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเค เรากลับเข้ามาหน้านะครับ คราวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวที่เป็นFirmware Update Guide ให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาข้างในมันเป็นยังไง Firmware Update Guide นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะมันก็จะเป็นคล้ายๆเอกสารนะครับ เป็นชุดๆ แล้วก็บอกว่าเราควรจะทำยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเขาก็มีบอกว่าเราควรจะเอาไฟล์ที่แตก zip ออกมาแล้วนะฮะใส่เข้าไปใน USB หรือว่า Flash Drive นะครับผม พอใส่เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย ขั้นตอนแรกในการอัปเดตนะครับก็คือให้เรานะครับกดปุ่มนะครับที่เขาวงแดงๆเนี่ยเอาไว้ในที่นี้คือปุ่ม loop exit นะครับกับ USB 1 กด 2 ปุ่มนี้ค้างเอาไว้พร้อมกับเปิดเครื่องนะครับผม ก็คือกดปุ่ม 2 ปุ่มนี้ค้างเอาไว้พร้อมกับเปิดเครื่อง พอเราเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะมีข้อความเตือนนะครับว่าให้เราเสียบ USB ไปที่ช่อง USB 1 เราก็เอา USB นะครับที่มีไฟล์อัปเดต Firmware เนี่ยเสียบลงไปที่ช่อง USB เลยครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการอัปเดตอัตโนมัติให้นะครับผม อย่าลืมนะฮะการอัปเดตตัว เครื่องเล่นที่เป็น standalone นะครับ มันจะมีวิธีการกดนะฮะกดปุ่มไหนค้างแล้วค่อยไปกดเปิดเครื่อง ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีวิธีการกดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CDJ Mixer นะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่อง standalone อย่าง XDJ RX2 RR หรือว่า XZ นะครับ มันจะมีการกดปุ่มในการอัปเดตไม่เหมือนกัน วิธีการที่เราจะรู้ว่ามันจะต้องกดปุ่มไหนเนี่ย ให้เราเข้าไปดูใน Firmware Update Guide นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่อง Standalone ของเราเนี่ยจะต้องกดปุ่มไหนในการอัปเดตนะครับ ให้เราเข้าไปดูในนี้นะครับ Firmware Update Guide นะครับ ที่เป็นลิงก์นะครับ อยู่ตรงหน้าดาวน์โหลด Firmware นั่นเองนะครับผม คลิกเข้าไปเลยครับปุ๊บ เท่านี้มันก็จะมีบอกนะครับว่า เราจะต้องกดปุ่มไหนก่อนถึงจะเปิดเครื่องนะครับ กดค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็พอเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บก็เอา USB เนี่ยเสียบลงไปได้เลยนะครับผม ตอนที่เอา USB เสียบเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดค้างแล้วนะ เรากดเฉพาะตอนที่เราเปิดเครื่องนะครับผม หลังจากที่เราเอา USB ที่มีไฟล์ในการอัปเดต Firmware เนี่ยเสียบลงไปที่ตัวเครื่องแล้วเนี่ย ตัวเครื่องจะทำการอัปเดตโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีขึ้นจอขึ้นแถบมาให้เลยนะว่าอัปเดตไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่อัปเดตจนครบปุ๊บเนี่ยให้เรากดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการ restart เครื่อง จากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะอัปเดตอย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตเครื่อง standalone นะฮะก็ไม่ยากเลยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง DDJ controller หรือว่าเครื่อง standalone เนี่ยตอนนี้อัปเดตง่ายมาก แต่ก่อนเนี้ยมันจะอัปเดตยุ่งยากกว่านี้พอสมควรนะถ้าเป็นเครื่อง controller เพราะว่าจะต้องแบบเชื่อมไฟล์อะไรแบบมันมีหลายขั้นตอน ซึ่งตอนนี้เขาทำมาง่ายมากๆแล้วนะฮะโอเคนะฮะก็ประมาณนี้อันนี้คือวิธีการอัปเดตนะครับ บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะฮะง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยนะครับ สมัยนี้นะครับ ง่ายมากๆ ง่ายมากๆนะฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับใครหลาย ๆ คนเพราะว่ามีหลายคนเนี่ยลูกค้าหลายคนเนี่ยทักมาบ่อยนะครับว่าแบบ เครื่องมีปัญหาต่อเล่นกับโปรแกรมแล้วมันมีปัญหาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเกิดมาจากการที่เราเนี่ยไม่ได้อัปเดต Firmware ของตัวเครื่องก็เป็นได้ครับอย่างตัวโปรแกรมเนี่ยบางทีโปรแกรมเราอัปเดตอยู่แล้วใช่ไหมโปรแกรมเราอัปเดตบ่อยอยู่แล้วเนี่ยแต่พอโปรแกรมเนี่ยมันอัปเดตไปไกลแล้วเนี่ยถ้าเป็น Firmware ของเครื่องรุ่นเก่าๆบางทีมันไม่ support เราก็ต้องอัปเดต Firmware ของเครื่องเนี่ยตามโปรแกรมให้มันทันนะครับแล้วก็หลายคนไม่มีประสบการณ์เรื่องการอัปเดต Firmware ว่ามันควรจะทำยังไงก็ตามนี้เลยครับง่ายๆนะครับผม โอเคครับผมก็ใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นเครื่องนู้นอะไรยังไงหูฟังอะไรยังไงแล้วอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ เครื่อง DJ ที่ร้านเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ DJ Pioneer DJ เนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับผ่านทาง Message ที่คุณกำลังดูไลฟ์อยู่ตอนนี้เลยก็คือเพจนี้แหละเพจ DJ LAB SIAM นี่แหละสามารถ message เข้ามาคุยกันได้นะครับหรือถ้าเกิดคุณขี้เกียจพิมพ์นะฮะไม่อยากพิมพ์มาอยากคุยอยากพูดนะฮะก็โทรศัพท์เข้ามาได้ครับตามเบอร์นี้เลยนะครับผม 02-252-5868 นะครับ 088-656-0464 นะครับโทรเข้ามาได้ในเวลาทำการนะครับผมร้านเปิดตอนเที่ยงครึ่งนะครับแล้วก็ ปิดช่วงนี้นะฮะช่วงนี้จะปิดตอน1 ทุ่มนะครับถ้าใครจะมานะฮะแนะนำให้มาก่อนหรือว่าโทรมาก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมจะดีมากนะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมาที่ร้านเนี่ยร้านเราก็อยู่สยามสแควร์ครับผมซอย3นะครับอยู่บนตึกลีโดชั้น2นะครับขึ้นตึกลีโดมาเนี่ยยังไงก็เจอแน่นอนเดินวน1รอบเนี่ยยังไงก็เจอประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดต Firmware หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผมใครที่ใช้เครื่องอยู่นานแล้วไม่เคยอัปเดต Firmware เลยลองเอาไปอัปเดต Firmware ดูครับผมเชื่อว่าประสิทธิภาพในการใช้งานของเครื่อง DJ ของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นนะแน่นอนแน่นอนแหละเพราะว่าอัปเดต Firmware ใหม่ยังไงก็ดีกว่า Firmware เก่าแน่นอนนะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับฝากการอัปเดต Firmware ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรดีๆมานำเสนอกันอีกนะครับ request กันมาได้นะใครอยากจะแบบให้ทำเรื่องอะไรก็ลอง request กันมาได้นะครับในเพจ DJ LAB SIAM นะครับเข้าไปเม้นต์กันได้เลยนะครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ